ครับ สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ ยังอยู่ที่ร้านเหมือนเดิมนะครับ เคลียร์งานที่ลูกค้าส่งเข้าทำนะครับ ครับ หัวนี้ของคุณนะครับ อุไรศรีนะครับ เสนพันธ์นะครับ อยู่อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หัวนี้นะครับ ผมโทรหาลูกค้าและลูกค้ายังไม่รับสายนะครับ แต่ว่ามาอัปเดตให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ บล็อกนี้นะครับ มันเป็นรุ่นเดียวกับแซม 8 นะครับ ตัวนี้นะครับ บ่าเห็นไหมครับ มันเป็นมีเนียมนะครับ แล้วก็ทำให้เนี่ยครับ บ่ามันสึก เวลาเราเอาตะแกรงเข้าเห็นไหมครับ เนี่ยครับ สาเหตุที่ข้าวไปกับแกลบ ทั้งๆ ที่ตะแกรงไม่แตกเนี่ยครับ แล้วมันก็จะทำให้ตะแกรงเราแตกบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะครับ เพราะว่าระบบสีเราไม่ 100% นะครับ นี่ ตะแกรงของลูกค้าดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าพวกเราไปสั่งในเน็ตนะครับ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับ อันนี้คือเกรดต่ำมากนะครับ ถูกก็จริงนะครับ แต่ว่ามันใช้งานไม่ได้เห็นไหมครับ เนี่ย เอาใส่ด้านไหนก็ไม่ลงเห็นไหมครับ เพราะว่ามันยืด เนี่ย บังคับเข้าก็ไม่เข้า <laughs> เพราะว่ามันยืดนะครับ นี่นะครับ ผมจะจัดเข้าชุดล็อกตะแกรงเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองถามลูกค้าอีกทีว่าลูกค้าจะให้ปรับเปลี่ยนเป็นระบบขัดแซม 3 ด้วยเลยหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแค่แกนยังไงก็ไม่จบเนี่ยครับ เนี่ยบ่ามันเล็กเล็กมากนะครับ ประคองตะแกรงไม่อยู่แล้วครับเนี่ย ก็คือตะแกรงขยับปุ๊บข้าวก็ออกนะครับ เนี่ย แล้วก็จะทำให้ตะแกรงเราแตกบ่อยนะครับ ยิ่งใช้เกรดอย่างนี้ยิ่งแตกบ่อยครับ โอเคครับ เมื่อผมทำเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าผมทำยังไงนะครับ จะจัดเข้าชุดล็อกตะแกรงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวติดต่อลูกค้าอีกทีเนาะ ครับ ช่างตุ้มครับ มาต่อนะครับ หัวนี้นะครับ ของคุณอุไรศรีนะครับ เสนพันธ์ อยู่อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หัวนี้ ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ก็รอลูกค้ารับสายนะครับ ก็จะบอกว่าได้เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ผมทำเสร็จแล้วครับ มาอัปเดตนะครับ หัวสีส่งทำที่ร้านนะครับ หัวนี้ผมจัดเข้าระบบงานหนักเลยนะครับ ทำชุดล็อกตะแกรงแล้วก็ระบบขัดแซม3นะครับ แบบนี้จบยาวนะครับ เพราะว่าตัวเก่าของลูกค้าเห็นไหมครับ ที่ผมอัปเดตให้ดูเมื่อต้นคลิปนะครับ เนี่ย มันสึกนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราก็เทิร์นกันไปเลยนะครับ ลูกค้าค่อยจะไม่ได้เสียตังค์เยอะครับ เพราะว่าของผมทำชุดล็อกไว้แล้วนะครับ ตรงรุ่นนะครับ มาดูครับ หัวนี้มีอะไรบ้าง ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่จะส่งเข้ามาทำที่ร้านนะครับ หน้าแปลนตัวนี้ไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับ เราก็ส่งตัวล็อกตะแกรงแผ่นบางๆนี้นะครับ แล้วก็ส่งมาทั้งชุดอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ครับวันนี้ผมทำหัวที่2เสร็จนะครับ หัวนี้เพิ่งมาถึงประมาณบ่าย 3 โมง มาดูกันนะครับ ข้างในมีอะไรบ้าง แบบนี้เอาไปใช้งานหนักๆยาวๆนะครับ ระบบสี 100% นะครับ ขอแค่มอเตอร์เราดีแค่นั้น อันนี้หน้าแปลนขัดแซม3นะครับ แล้วตัวนี้ ผมเปลี่ยนเป็นแป้นเหล็กหล่อนะครับ ของเดิมลูกค้าเป็นแป้นพลาสติกนะครับ มีแผ่นบางๆนะครับ เป็นตัวล็อกแค่นั้นเองครับ แบบนี้ใช้ยาวๆ นี่นะครับ ผมทำเป็นชุดล็อกอย่างนี้ให้นะครับ เพื่อจะจบระบบสีนะครับ ก็ใช้งานหนักๆได้นะครับ ปัญหาในระบบสีจบไปเลยนะครับ ครั้งต่อไปเราก็เปลี่ยนแค่แกนกับลูกปืนแค่นั้นนะครับ แต่เวลาเราเปลี่ยนตะแกรงเห็นไหมครับ น็อตไขควงด้านหลังเนี่ยครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับ ที่ถามเข้ามาว่า <laughs> ซื้อชุดล็อกตะแกรงหน่อยนะครับ ไม่ได้ทำง่ายนะครับ เนี่ย ถ้าไม่มีเครื่องกลึงถ้าไม่เข้าใจระบบจริงๆนะครับ ผมต้องได้มาจับศูนย์กลางนะครับ ศูนย์กลางเพื่อจะให้เราใช้งานในระยะยาวได้นะครับ แล้วก็มา กลึงลงนะครับ แต่ละรุ่นกลึงลงไม่เท่ากันนะครับ นี่นะครับ จับศูนย์กลาง เนี่ย ตรงนี้จะเพี้ยนไม่ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ จุดศูนย์กลางเนี่ย จะเพี้ยนไม่ได้เลย เพี้ยนปุ๊บนะครับ มันจะมีผลระยะยาวนะครับ เพราะว่าเราใช้งานอยู่เป็นประจำ บางท่านใช้สีหนักๆนะครับ อย่างนี้ผลระยะยาว ครับวันนี้ผมจะ รอลูกค้ารับสายนะครับ แล้วก็จะบอกแจ้งราคานะครับ หัวนี้ จัดเข้าชุดล็อกตะแกรงนะครับ เปลี่ยนตะแกรงหกเหลี่ยมให้ด้วย เพราะว่าของลูกค้าเป็นเกรดต่ำมากนะครับ เปลี่ยนแกน เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนตะแกรงนะครับ ทำชุดล็อกหัวนี้ แล้วก็หน้าแปลนแซม 3 ด้วยนะครับ หัวนี้งบประมาณผมจบให้ 4,000 4,300 รวมส่งกลับนะครับ หรือ 4,200 ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวสีแดงด้านหลังนะครับ ลูกค้าจะซื้อยกหัวเลย ผมรอโมเล่ตรงรุ่นนะครับ ที่ผมอัปเดตไปเมื่อวานเนาะ หัวสีแดงๆ นะครับ ลูกค้าจะซื้อยกหัวเลย 5,200 นะครับ แต่ผมรอโมเล่อยู่ครับ ผมทำชุดล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใครที่จะส่งนะครับ หัวสีมาให้ผมทำแบบนี้นะครับ เพื่อจะจบปัญหาระยะยาวนะครับ ใช้งานหนักๆ ได้นะครับ เนี่ย ลูกค้าก็ใช้หนักเหมือนกันเนี่ยครับ เนี่ยครับ แกนเก่า เห็นไหมครับ ไหม้เลย อ่ะ โอเคครับ หัวนี้ผมจะรอลูกค้ารับสายแล้วก็จะส่งกลับพรุ่งนี้นะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับ สวัสดีครับ